สวัสดีเจ้า ปามาผ่อ นี่แม่น้ำวังนะเจ้าเนาะ เปิ้นก่ำลังทำตลิ่งนะเจ้า เปิ้นคงจะก่ำลังทำถนนนะเจ้า นี่แม่น้ำวังตี้ตำบลศาลานะเจ้าเนาะ เนี่ยทำตลิ่งยาวเหยียดเลยเจ้า อันนี้สายไฟเนาะ ตี้ยาวๆ ไปเนี่ย นี่แม่น้ำวัง นี่เจ้า นี่เป๋นสะพานเจ้าเนี่ย สะพานตี้บ้านศาลานะเจ้าเนาะ เปิ้นก่ำลังทำตลิ่งกั๋น ทำกว้างเต๊อะเจ้า นี่ก็คงจะทำถนนเนาะ เสียงรถผ่านเพราะอยู่บนสะพานเจ้า แม่น้ำวังตี้ตำบลศาลา ลงมาถ่ายแม่น้ำวังด้านนี้เลยเจ้า น้ำเริ่มแห้งไปแล้วนะเจ้า เพราะว่ามันไหลไปตางใต้หมดแล้วนะ รถสีส้มๆ ปู๊นนะเจ้า ก่ำลังเยียะก๋าน ตี้เปิ้นทำงานกั๋นนะเจ้า รถตี้เปิ้นทำงานกั๋น ตลิ่งแม่น้ำวังที่ตำบลศาลา ยาวเหยียดเลยเจ้า ยาวอยู่นะเจ้าเนาะ จะมีเสียงรถหน้อยนะเจ้า เพราะว่าตำบลศาลานี่มันอยู่ใก้ตั๋วอำเภอนะเจ้าเนาะ แล้วก็เป๋นสะพานตวยเจ้า ปามาชมตลิ่งตี้เปิ้นก่ำลังสร้างนะเจ้าเนาะ ของแม่น้ำวังเจ้า ได้ยินเสียงรถก็เจ้า รถสีส้มๆ นะเจ้า ก่ำลังทำงานนะเจ้าเนาะ ตรงนี้สะพานนะเจ้าเนาะ คลิปนี้มีเต้าอี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า